การขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหาหนี้สินครู และข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา จากปัญหาหนี้สินครูและบุคลากรทางการศึกษา ส่วนใหญ่เจ้าหนี้เป็นฝ่ายกำหนด ซึ่งอาจเป็นข้อตกลงที่เจ้าหนี้เอาเปรียบ ทำให้ลูกหนี้ต้องยอมรับ เพราะไม่มีทางเลือก ส่งผลให้ครูและลูกหนี้ที่มีความบกพร่อง เช่น ไม่มีวินัยทางการเงิน ใช้จ่ายเงินเกินตัว ขาดทักษะการบริหารการจัดการการเงิน ดังนั้น จากปัญหาดังกล่าว สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแม่ฮ่องสอนเขต 1 ได้ให้ความสำคัญต่อการแก้ไขปัญหาหนี้สินข้าราชการครู และน้อมนำปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างยั่งยืน โดยมีการดำเนินการดังนี้ 1. ประชุมเชิงปฏิบัติการแอดมินระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ด้วยระบบ e-learning หลักสูตร Obec Money Coach ระดับเขตพื้นที่การศึกษา 2. เขตพื้นที่การศึกษา สร้างความตระหนักและให้ความรู้ความเข้าใจทางการเงิน แก่ข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษาในสังกัด ด้วยระบบ e-learning หลักสูตร Obec Money Coach 3. ประชุมชี้แจงการใช้งานระบบฐานข้อมูลสารสนเทศเงินทุนหมุนเวียนเพื่อแก้ไขปัญหาหนี้สินข้าราชการครู 4. ประชาสัมพันธ์หลักเกณฑ์และวิธีการให้กู้ยืมเงินทุนหมุนเวียนเพื่อแก้ไขปัญหาหนี้สินข้าราชการครู ปี พ.ศ. 2567 5. กำกับติดตามผลการอบรม e-learning หลักสูตร Obec Money Coach และรายงานไปยัง สพฐ. ทุกวันที่ 15 ของทุกเดือน ผลการดำเนินงาน 1. ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 1,242 ราย คิดเป็นร้อยละ 100 ได้รับการพัฒนาความรู้ ความเข้าใจต่อการจัดการการเงินเป็นระบบ เช่น ปลดหนี้ มีเงินออม ลงทุนอย่างถูกวิธี และเริ่มต้นวางแผนการเงิน เพื่อสร้างและสะสมความมั่นคงให้ตัวเอง คิดเป็นร้อยละ 100 2. บุคลากรภายนอกให้ความสนใจต่อวินัยทางการเงิน คิดเป็นร้อยละ 100